มาตัดยังวะ โอเค มันจะมาไวๆหน่อยนะ เพราะว่าฉันรีบนะ นี่คือคลิปที่แล้วที่ฉันไม่พากย์เสียง อ่ะ เปิดเสียง
ไงเฟรดดี้
ไม่ใช่ว่าฉันทำเสียงเองเหรอ ก็มันต้องใช้ปรับนิดหน่อย อย่างเช่นเสียงบอนนี่นะ อันนี้เสียงฟ็อกซี่ ฉันจะ โอ้ อันนี้ฉันไม่ได้ปรับสุดนี่นะ ก็ว่าทำไมมันเบาๆ ปกติฉันใช้เสียงตัวนี้ Monster มากดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงที่เป็น นี่ ตรงที่เป็นสีส้มๆมั้ง ฉันก็ไม่แน่ใจนะ ฉันตาบอดสีหรือเปล่า ปกติฉันใช้เสียง Monster แต่ถ้าเสียงจริงๆ ฉันจะเป็นอย่างนี้ <laughs> ให้ดูแป๊บนึง อ๋อ ตอนฉันพากย์เสียงนี่เสียงฉัน ฉันต้องปรับเสียงตัวเองเลยแหละ ไม่งั้นมันออกมาแย่มากแน่
ๆ ลองไปหาที่อื่นดูสิ
ๆ แค่นี้พอนะ นี่มันมีหลายแบบนะ อย่างเช่น อันนี้ อันนี้ แต่ใช้ Monster ดีสุดนะสำหรับเสียงฟ็อกซี่ แต่ฉันเอ่ยก็ได้นะ
ลองไปหาที่อื่นดูสิ
ส่วนเสียงของการ์ด ก็ฉันจะใช้เป็นตรงนี้ ตรงนี้ ตรงที่เอาไว้ ถ้าเราพากย์เราต้องกดไอ้ตรงนี้ IREC อ่านไม่ออก ความกับภาษาอังกฤษ ฮะ เอาจริงนี่ตอนอัดวิดีโอไม่สามารถพากย์เสียงได้ ทุยเวรเอ้ย เดี๋ยวฉันจะให้ฟังเสียงบอนนี่แบบชัดๆนะ ตอนฉันพากย์นะ ปกติชอบแบบนี้ ไงเฟรดดี้ ปกติฉันใช้เสียงนี้ในการพากย์ โอเค โอเค
บอนนี่
นายเห็นยามแถวนี้บ้างไหม
แล้วฉันก็จะปรับให้มันแหลมขึ้นนิดหน่อย เพราะว่าฉันคิดว่าเสียงบอนนี่มันน่าจะแหลมนะ ไม่ใช่เสียงบอนนี่ เสียงทรอยบอนนี่
เฮ้ บอนนี่
นายเห็นยามแถวนี้บ้างไหม
มันจะเป็นประมาณนี้แหละ ส่วนเสียงบอลลูนบอย เสียงบอลลูนบอย เสียงบอลลูนบอยอันนี้ ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ บอลลูนบอยอยู่ไหน โอ้ย เดี๋ยว เสียงแมงเกิลก็ได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เสียงแมงเกิลมันอันนี้ ใช่ไหมวะ ใช่ไหมวะ ใช่ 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 โอเค ปกติฉันจะเปิดเสียงให้สุดก่อน ฉันจะมาปรับตรงนี้ ตรงอันที่สอง แต่ปกติฉันพากย์ ฉันจะให้ดูแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ตี 5:19
ปกติเสียงแมงเกิลฉันใช้เสียงธรรมดาตัวเองเลย เพราะว่าฉันคิดว่าเสียงตัวเองมันน่าจะแหลมมากแล้ว
เดี๋ยวนี้ตี 5:19
นะส่วนอื่นๆจะปรับยังไงก็ได้แต่ปกติฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ใช่สีความจำสั้นนะ มาแค่นี้ก็แล้วกันก่อนอื่น แล้วก็เสียงเฟรดดี้ฉันจะให้เสียงมันทุ้มๆหน่อย แบบคือปรับให้สุดปรับให้สุดเลย ไม่ใช่อันนี้เสียงฟ็อกซี่ อ่ะตัวนี้ ฉันจะปรับให้เสียงมันสุดเอาทุ้มๆทุ้มๆเลย โอเคเราฟังกัน เปิดดิ โอ้โทรศัพท์นี่ก็ชอบค้าง
นั่นแหละยาม นายแน่ใจเหรอว่ามันคือเฟรดดี้
เอามาดูเสียงปกติฉันตัดภาพกันแล้วกัน
ตอนมันนั่นแหละยาม
อืม นายแน่ใจเหรอว่ามันคือเฟรดดี้
จะใช้เสียงทุ้มๆต่ำๆแล้วก็มาปรับให้มันต่ำอีก ต่ำอีก อ๋อแล้วก็ฉันใช้ Kind Master นะ
นายแน่ใจเหรอว่ามันคือเฟรดดี้โอ้ดิแกอะไรเฟรดดี้
โอเคก็มีแค่นี้แหละ ฉันจะไม่ตัดเลยนะคลิป